สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
องค์เทพเสริมดวงนะวันนี้ก็ทำตอนที่ว่าเมื่อมีชีวิตอยู่ก็สร้างบารมีไว้ ถามว่าทำไมเราต้องสร้างบารมีนะเราไม่สร้างได้ไหมได้ครับนะแต่เวลาเราไปไปข้างล่างแล้วเนี่ยเราจะลำบากนะตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยเราควรนะควรใช้ชีวิตแบบให้มันอยู่ในร่องในรอยนะอยู่แบบคนปกตินะควรสร้างบารมีด้วยการสวดมนต์ภาวนานะถามว่าเพราะอะไร ควรทำแบบนี้ เดี๋ยวจะเล่านะหลังจากบูชาองค์เทพแล้วเราก็จะมานั่งคุยกันนะถามว่าทำไมเราต้องมานั่งคุยกันทุกวันนะเพราะว่าชีวิตคนไม่แน่นอนครับดูโรคโควิดสินะภาคชีวิตทุกคนตลอดเวลานะดูสิวนะมองดูโลกสัจธรรมความจริงคือนอนตายนอนตายข้างถนนนะถามว่าเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้สร้างบารมีไว้บารมีเนี่ยจะเป็นตัวชี้นะครับนะว่าเราควรจะเกิดในที่ใดเป็นอะไรเป็นแบบไหนนะและถือกำเนิดเกิดมาเพื่อทำหน้าที่อะไร นั่นคือตัวชี้ครับนะหลังจากการสร้างบารมีไปแล้วนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุกโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระพรหมมหาเทวาคมามิหังพรหมาจิตตังปิยังมะมะนาชาลีตินะมะพะพะนะมะอาอุเมกัมมุอุปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมังปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนะมามิหังโอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม
ทุติยัม
ปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม
ตติยัม
ปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคาอิสรา
เมสิวาเทวันจามหาเทวาคมามิหังโอมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพโอมสีคเนสายานามหาโอมสีคเนสายานามหาโอมสีคเนสายานามหาโอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมตติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปทวีคงคาอิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวาคมามิหัง โอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะ
ทุรคาการีปิยังมะมะ ทุติยมปีโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะ ตาติยมปีโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะ
โอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะ ก็มาคุยกันนะว่าตอนที่เรามีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยเราควรสร้างบารมีคุณดูโรคโควิดสิวันนี้โดดตึกฆ่าตัวตายนะแล้วก็ตายยกบ้านนะทุกวันนี้ความตายเนี่ยมันไปทั่วไปหมดพุทธเจ้าเคยถามพระอานนท์ว่าวันหนึ่งท่านคิดถึงความตายกี่ครั้งคิดถึงห้าครั้งพุทธเจ้าว่าจริงๆแล้วอ่ะ ควรจะนึกถึงความตายนะทุกลมหายใจเพราะว่า ไม่นาทีหน้าไม่นาทีเดี๋ยวนี้หรือนาทีหน้าเราอาจต้องตายนะท่านจึงสอนว่าการสร้างบารมีการสวดมนต์การภาวนาจึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกนี้ทั้งหมด เขาบอกความรู้ใช่คุณใช้ได้เฉพาะ หลวงตามาเคยสอนว่าความรู้ใช้ได้ในใน ในชาติปัจจุบันแต่หลังชาติปัจจุบันไปแล้วใช้บารมีล้วนๆคือการสวดมนต์ภาวนาล้วนๆเลยและการสร้างบารมีสร้างทานการสร้างทานการสร้างบารมีการใช้ปัญญาบารมีพิจารณาการเกิดตาย นะสามสิ่งนี้เขาเรียกว่าองค์สามเนี่ยขาดไม่ได้นะศีลสมาธิปัญญาสมาธิก็คือการภาวนานะ ศีลศีลก็คือการรักษาตัวเองด้วยศีลแล้วก็ทานบารมีนะมีหลายอย่างครับที่มนุษย์เราเนี่ยประมาทกันเยอะทุกวันนี้นะคือหนึ่ง เวลาเนี่ยมาถามว่าทำไมต้องให้เวลาการสวดมนต์ผมก็ถามว่าเวลาเราไปเนี่ยถ้า จิตใดก็ตามที่ติดไตรติดติดไตรสรณคมหรือติดพระพุทธเจ้านะหรือติดคำสวดของพระพุทธเจ้าเนี่ยติดจิตนั้นนะนรกเขาจะไม่ไม่เปิดทางให้ให้ให้ลงไป
อืม
อ่าอาจารย์โอจะเล่าให้ฟัง
แต่อาจารย์ท็อปเล่าไปเถอะ
อาไมอ่ะ
อะไรเหรอถึงไหนแล้วล่ะ
มาเดี๋ยวอาจารย์ท็อปจะเล่าคือเรื่องของเรื่องจิตไหนก็ตามที่ที่เราฝึกอะนะถ้าเราฝึกไว้ดีแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นการสร้างบารมีเนี่ยทุกวันเนี่ยเราหลับไปเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนเราจะไม่ตื่นขึ้นมา
กำลังง่วงไง อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการสร้างบารมีจึงต้องทำทุกวันถามว่าทำทุกวันเพราะอะไรทำทุกวันเพื่อ เป็นทรัพย์ในการที่จะไปเปลี่ยนร่างกายสังขารในอนาคตที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่ต้องการเกิดนะแต่ถ้าคนที่ไม่ต้องการเกิดก็ไปนิพพานกันจนหมด นะแต่ถ้าเกิดว่า ไม่
ก็ระลึกถึงนิพพานเป็นอารมณ์ที่เขาพูดอ่ะ
ใช่ อ่านั้นเขาแล้วนึกถึง
ก็คือว่าอยากใครอยากไปนิพพานก็ระลึกถึงนิพพานเป็นอารมณ์นึกถึงนิพพานเป็นอารมณ์นึกถึงว่าถ้าเราตายตอนนี้นะเราจะไปสู่ดินแดนเอ่อ
อืม
พรหมเอ้ยอะไรนะดินแดนนิพพาน
นิพพานนะ
ดินแดนนิพพานที่เป็นแก้วสว่างใส
เออ มันแล้วแต่คนนะ
มีแต่ความสุข
เออ
มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ใดๆอีกแล้ว
เว้นนอกจากว่า
ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์หรือว่าเป็นเดรัจฉานให้แบบว่า ทุกข์ใจหรือทุกข์กายอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นการสร้างบารมีจึงมีความสำคัญมากในทุกๆวัน
สวดมนต์ไหว้พระนะคะสวดมนต์ไหว้เทพ สวดมนต์ไหว้อะไรก็ตามสวดมนต์เนี่ย ถ้าเราจะนึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วก็ไปนิพพานได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเราเราจะสวดบูชาเทพอย่างเดียวเราอาจจะไปได้แค่สวรรค์
เขาเรียกเทวานุสติเทวานุสติก็คือนึกถึงเทวาเป็นเป็นอารมณ์แต่เทวาเป็นอารมณ์นั้นอ่ะจิต
อืม อันนั้นไอ้ภาษาเขาเรียกนะเออศาสนาฮินดูนะก็ได้นะใช่ไหมเขาเขาก็บูชาเทพกันอย่างนั้น
อืม อืมอืม
อืม
แต่สุดท้ายมันมันก็ตายไม่จริงมันก็ตายไม่จริงเพราะว่าการดับจริงก็คือการการการนึกถึงนิพพาน
นิพพาน
แต่ว่าการบูชาเทพเนี่ยมันดีระดับหนึ่งในโลกเนี้ยเวลาทำอะไรมันจะคล่องขึ้นเท่านั้นเอง
อืม
แต่ว่าถ้าว่าเจอนิพพานเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ยากยิ่งเป็นสิ่งที่ลำบากเป็นสิ่งที่ถูกทดสอบทดลอง
อ่า
ครูเอ่อครูก็มาอืม
คลิป คลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เองนะครับของวันเนี้ย
อืมอืม
เพิ่งพูดอาจารย์เขาเพิ่งพูดถึงว่า เราอะควรจะสวดมนต์ไหว้พระก่อนแล้วค่อยสวดมนต์ไหว้เทพนะคะแล้วค่อยแผ่เมตตา
อืม
เพราะอะไรคะอาจารย์คะ
ก็เพราะว่าเราสร้างบารมีทั้งพระทั้งเทพไว้อะดีสร้างบารมีทางพระเนี่ยเป็นปัจเจกความรู้สึกของเราในที่นี้ก็คือเราสร้างไว้เพื่อหวังนิพพานการอนาคตข้างหน้าแต่การบูชาเทพหรือไหว้เทพเนี่ยมันไม่ใช่การนิพพานมันเป็นว่าสุขอย่างหนึ่งระดับหนึ่งที่มีคนคอยตามช่วยเหลือตลอดเวลาแต่มันก็มีข้อแตกต่างความสุขทางเทพมันทำได้มันเร็วแป๊บเดียวแต่ความสุขทางนิพพานเนี่ยมันเป็นนับแสนแสนนับอสงไขยนับโกฏที่จะหาเวลามาเจอไม่ใช่ว่าการเจอพระพุทธเจ้าไม่ใช่เรื่องง่าย หลายๆคนบอกว่าประตูนี้หายากเปิดเปิดยากมาก นี่เปิดแค่เพียง ห้าพัน ปีบัตรนี้ก็ผ่านมาแล้วนะ สองพันห้าร้อย
หกสิบสี่
ใช่แต่จริงๆเรานับนับเร็วไปแปดสิบปีพวกเราอะนับเร็วไปแปดสิบปีนับนับเร็วกว่าเวลาไป
หมายถึงว่าต้องลบไปอีกแปดสิบใช่ไหม
ใช่จริงๆต้องลบไปแปดสิบจริงๆเรานับเร็วกันเกินไปแปดสิบปีนะ นะเขาบอกว่าพระศรีอริยเมตไตรใกล้ถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรยังไม่ถึง
ไม่จริงค่ะ
ยุคพระศรีอริยเมตไตรมีหลายคนมาบอกผมผมบอกเลยยุคพระศรีอริยเมตไตรห่างจากเราไปประมาณเป็นล้านปี มหาทันดรหนึ่งทันดรกับสามล้านล้านปี ไกลมาก ก่อนที่จะถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรจะเป็นยุคของพระปัจเจกพุทธเจ้าก่อน พระปัจเจกพุทธเจ้าคือผู้ที่มาตรัสรู้ด้วยตัวเองแต่ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นสอน
อืม
ท่านจะนิ่งท่านจะบอก
ไม่ไม่ได้ถึงขั้นเผยแผ่ศาสนาเหมือนศาสดาเออเขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
สอนแค่สอนแค่ศีล
อืม
ศีลนะกับ
ศีลห้า
เอ่อสอนแค่ศีล
ศีลห้าศีลแปดศีล
อืมอืมสอนแค่ศีลสอนศีลพอสอนศีลแล้วก็สอนนี่สอนทำบุญแล้วก็สอนพรหมสอนถึงขั้นพรหมแต่จะไม่สอนถึงนิพพานเพราะไม่ใช่หน้าที่ นะท่านไม่ได้สั่งสมมาถึงชั้นนั้นท่านสั่งสมแค่เพียงว่ามาถึงแบบนี้แต่ว่าถ้าคนเนี่ยยึดท่านเป็นอารมณ์นะแล้วสวดบูชาท่านตลอดเข้านิพพานไปก็เยอะ คือพระปัจเจกพุทธเจ้าคือคาถาเงินล้านเนี่ยถ้าสวดดีๆพาคนเข้านิพพานไปก็เยอะแล้วแต่แค่เพียงว่าใครจะไปนั่นเองถ้าใครไปก็สวดไปนะ
อืม
สวดไปสัมปติชามินะ
เอาเราไปได้จริงนะไม่ใช่ว่าพูดแบบ
อืม อืม
นะไปได้จริงนะคะอาจารย์ทอมใช่ไหม
เพราะว่าอารมณ์มันจะเป็นทิพย์คนที่สวดเรื่อยๆอารมณ์เป็นทิพย์คือจะมีจิตอย่างรู้ขึ้นง่ายเพราะว่าเป็นคาถารวมอภิญญาไว้ในหนึ่งคือเป็นการรวมอภิญญาทั้งสี่สิบรวบรวมไว้ในหนึ่ง แล้วแต่คนนะจะเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะเพราะฉะนั้นการมีชีวิตอยู่จึงเป็นการสร้างบารมีอ่ะนะ
อืม มีชีวิตอยู่แล้วทำอะไรคะอาจารย์ทอมเพื่อสร้างบารมี
ติดต่อ สวดมนต์สร้างทานบารมีระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้านะ แล้วก็บูชาองค์เทพนะบรมครูทั้งหลายของเราเพื่อ
บูชาพระด้วยอืม
อืม นะโมเนี่ยนะอ่ะนะมาก็ท่องไปนะนะโมตัสสะทุกเช้านะอ่ะ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์หรือจะเช่าบูชานะก็ติดต่อ
ค่ะสนใจดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะก็ไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเทพพรหมเทวดาเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะเอาละ สำหรับรายการในรอบนี้ท่านอาจารย์โอ้กับผมก็ไปแล้วครับนะสวัสดีครับ